สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya จะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับ ชาวมังกรเขาคิดยังไง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ไพ่ใบแรกสำหรับตัวเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Eight of Wands สี่ดาบ ราชินีถือดาบ Page of Cup แล้วก็เป็นไพ่ The World โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ดวงเขาคนนั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง ชาวมังกรลัคนามังกรอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกของชาวมังกรอาจจะดูมีปัญหามีประเด็นบ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดูแบบเหมือนอึดอัดใจความรู้สึกไม่ค่อยลงตัวกับความสัมพันธ์ เขาคนนั้นรู้สึกว่าตัวเราเองอาจจะดูแบบกดดันเขาหรืออาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์กับเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะดูมีภาวะความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยมีอารมณ์มาเจือปนค่อนข้างเยอะเลยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาอาจจะนิ่งเขาอาจจะเงียบไปนะกับความสัมพันธ์เลยทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะดูอึดอัดกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้ อิทธิพลของดาวอังคารนะครับโคจรเข้ามาสู่ในเรือน ปัตตนิคือเรือนที่เจ็ดของลัคนาเป็นเรือนคู่ส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวเสาร์ทำให้เกิดความตึงเครียด ความอึดอัด ความกดดัน ความรู้สึกที่มีปัญหาใจกันจากควีนถือดาบปรากฏขึ้นมานะครับ ไพ่โหราศาสตร์ ไพ่กับโหราศาสตร์ไทยเนี่ย เขาเรียกว่าเหมือนกับเห็นไปในทางเดียวกัน เพราะอาจจะดู เพราะว่าเขาอาจจะดูนิ่งๆเงียบๆไปหรือเปล่า เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูตึงๆนะครับ กับความรู้สึกที่เขากับเรามีร่วมกัน ทั้งที่ตามจริงอ่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราอาจจะดูมีความรู้สึกดีๆ หรือว่ามีแรงกระตือรือร้นอะไรหลายๆอย่างนะครับ จากแปดเหรียญเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะดูมีความสม่ำเสมอดีนะ แต่เขาคนนั้นอาจจะดูนิ่งดูเงียบไปหรือเปล่า เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยสบอารมณ์กับความรู้สึกเหมือนเขาให้เวลากับเราน้อยลง หรือว่าอาจจะดูสนใจเราน้อยลง อาจจะดูเงียบๆห่างๆไป มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยดูตึงๆกันอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่ปัญหานี้ไม่ได้ใหญ่โตมากหรอกนะครับ แต่เราอะค่อนข้างที่จะตึงใส่เขา อันเนี้ยอาจจะเป็นประมาณนี้ได้นะครับ หรือไพ่มันสลับกันได้นะ อาจจะเป็นทางเขาก็ได้ที่ตึงใส่เราก็ได้เช่นกัน แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูแบบ ต้องใช้เวลากับการที่ต้องปรับหรือเคลียร์กันหน่อยนิดนึงเนาะมีไพ่ The World มันจะค่อยๆผ่านไปนะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะค่อยๆเป็นไปในทิศทางที่โอเคขึ้นอยู่เพราะว่าดาวศุกร์กับราหูตอนนี้โคจรกุมกันในช่วง หนึ่งถึงห้า พฤษภาหลังจากวันที่ห้าพฤษภาดาวราหูจะโคจรออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับเป็นภพเรือนสาชะเข้า ออกจากดาวราหูทำให้ศุกร์นั้นเป็นตำแหน่ง มหาอุดอยู่ในเรือนสาชะเขาเรียกว่าตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์ มันเป็นเกณฑ์แบบ เออเขาเรียกดีละเหมือนศุกร์สามเจริญรักน่ะเป็นตำแหน่งมหาอุดด้วยนะแสดงว่าชาวมังกรลัคนามังกรจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดูโดดเด่นนะครับดูมีความรู้สึกแบบมีพลังงานดีๆความรู้สึกดีๆได้หลังจากวันที่ห้าเพราะดาวราหูออกไปแล้วทุกอย่างจะคลี่คลายเริ่มโอเคขึ้นความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเด็กถือถ้วยพยายามแคร์กันหน่อยเติมเต็มความรู้สึกกันให้มากกว่านี้หน่อยอาจจะทำให้ทุกอย่างดูเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่คุณต้องการได้ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับถ้าคุณไม่ลดภาวะความรู้สึกในเรื่องของความ สัมพันธ์และความตึงลงไปบ้างทุกอย่างอาจจะดูลำบากอาจจะไม่ได้คลี่คลายแต่ถ้าเรายอมถอยนิดนึงอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นก็ได้นะครับอันเนี้ยเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันบ้างว่าความรักความสัมพันธ์เขาคิดยังไงเพิ่มเติมสำหรับชาวมังกรนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างนะครับได้เป็นเก้าถ้วย เด็กถือเหรียญ นี่ไงสิบถ้วยมาแล้ว สิบไม้ ไพ่ใบนี้ตกลงมาเป็นไพ่ อัศวินถือ ถ้วยแล้วก็เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาโอเคครับไพ่ค่อนข้างดูมีพลังงานที่ดีขึ้นเนาะคือช่วงแรกอ่ะเขาอาจจะดูอึดอัดใจนิดนึงกับความรู้สึกและความสัมพันธ์จากราชินีถือดาบนะครับแล้วก็สิบไม้มันมีความรู้สึกที่เขาแบกรับอะไรหลายๆอย่างมันทำให้เขาอยากจะหยุดนิ่งอยากจะเงียบไปสักระยะหนึ่งอยากจะอยู่คนเดียวเก้าถ้วยนะครับมันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่เขาอยากจะมีบางอย่างให้ต้องพักก่อนต้องยุติบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่เขาจะได้กลับมาเป็นความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองก่อนเพราะตอนนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดอยู่กับความสัมพันธ์ก็ได้แต่ถ้าเราปล่อยวางให้เขาไปแบบ เคลียร์ตัวเองหรือว่าให้ไปสงบจิตสงบใจอะไรแบบนี้ให้เขาพักฟื้นความรู้สึกให้เป็นตัวของตัวเองสักระยะหนึ่งมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้นะครับมีไพ่อัศวินถือถ้วยมาด้วยแปลว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะดูมีพลังงานของการเดินหน้าต่อถ้าตัวคุณเองปล่อยวางความรู้สึกให้เขาแบบอยู่เพียงลำพังสักระยะหนึ่งเอาง่ายๆคือถอยกันคนละก้าวหน่อยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูมี บางสิ่งบางอย่างคลายความกดดันความรู้สึกที่ต้องแบกมาสิบไม้คือการแบกภาระแบกความรู้สึกแบก passion เหมือนเขามีความรู้สึกแบก passion กับเราเยอะหรือเราอาจจะแบก passion กับเขาก็ได้มันสลับกันได้นะครับก็เลยทำให้เหมือนกับต้องขอพักสักระยะหนึ่งรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับเพื่ออาจจะทำให้ความสัมพันธ์เริ่มดีขึ้นเพราะว่ามีอัศวินถือถ้วยก็คือความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเดินหน้าไปต่อแล้วก็สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความรู้สึกดีๆนะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เริ่มที่จะมีพลังงานของการเดินเข้าหากันได้ดีขึ้นทำให้มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จได้จากกงล้อแห่งโชคชะตากับไพ่สิบถ้วยมันเป็นพลังงานของการเปิดใจการยอมรับการคุยกันการเคลียร์กันความรู้สึกดีๆมอบให้กับกันและกันได้มากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวได้อย่างดีขึ้นอะไรที่เป็นความกดดันอ่ะพอเวลามันปล่อยวางได้มันก็รู้สึกโอเคขึ้นนะครับมันก็เหมือนกับ เอ่ออะไรที่ให้เวลากันและกันมันก็ย่อมที่จะเคลียร์ความรู้สึกและแรงกดดันได้นะครับมันก็จะทำให้ความรักนั้นไปต่อกับความรู้สึกที่ดีได้นะเพราะเขา healing ตัวเองได้เขารู้สึกดีขึ้นเขามีความรู้สึกว่าโอเคมันดูแบบไม่ได้อึดอัดจนเกินไปมันไม่ได้แบบแบกภาระเหมือนเดิมละมันไม่ได้แบบต้องมา แคร์สายตาแคร์ความรู้สึกของเรามากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เขารู้สึกสบายตัวสบายใจมากขึ้นก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เริ่มโอเคขึ้นผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะแต่ผมแค่บอกว่าให้คุณพยายามลดความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์ลงไปจริงอยู่เขาอาจจะนิ่งเขาอาจจะเงียบเขาอาจจะไม่ชัดเจนใดๆนั่นมันเป็นความผิดหรือเป็นความรู้สึกของเขาแต่ในใจของเราเราก็ต้องพยายามเผื่อพื้นที่ว่างให้กับตัวเขาด้วยเพื่อให้เขาไม่รู้สึกว่าอึดอัดจนเกินไปแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามัน toxic เกินไปมันเป็นปัญหาที่แบบ ปรับก็ยากแก้ไขก็ลำบากนะครับเขาแบบ กดดันเราทุกทางหรืออะไรแบบเนี้ยหรือเขารู้สึกว่าเขาเอาตัวเองเป็นใหญ่อีโก้นั่นนู่นนี่อันนี้อีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่าไพ่บอกว่าในช่วงเนี้ยมันมีโอกาสที่ความรักของคุณจะลงตัวและสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังได้มีโอกาสที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างเต็มที่ได้อย่างโอเคขึ้นนะครับเราอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปจากเด็กถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญ มันเป็นพลังงานของการเริ่มต้นและก็พลังงานของการ ค่อยๆไต่เลเวลไต่ระดับไปเรื่อยๆอะครับเออมันจะได้แบบมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วก็ไม่เร่งไม่รีบเกินไปไม่เกิดความรู้สึกในการแบกภาระไม่มีความรู้สึกในความกดดันกันมากเกินไปเนาะมันก็จะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมจากไพ่ The World The World กับเด็กถือถ้วยคือประคับประคองไปนะครับไม่ต้องเร่งต้องรีบเกินไปถ้าเร่งเร่งก็รีบเกินไปก็ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดูมี ความเปราะบาง แล้วก็อึดอัดกดดันบางทีอาจจะทำให้เกิดปัญหาให้ต้องจบเลิกลากันไป อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ แต่ถ้าเราพยายามมีเหตุมีผล หรือเราพยายามปล่อยให้เขา ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำไป เราก็แค่ถอยห่างออกมา แล้วดูโอกาสจังหวะอีกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าเขากลับมาหรือเขาพยายามเอ็นเอียงมาทางเรา แสดงว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆกับเราอยู่ แต่ถ้าเกิดเขาแบบห่างไปแล้ว เขาก็เริ่มตีตัวออกห่างเลย แสดงว่าความสัมพันธ์มันเริ่ม expire เริ่มหมดอายุ เริ่มมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่โอเคกับเราแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เราก็ต้องรอดูสถานการณ์นะครับ ในแต่ละคนก็ต้องมาดูในพื้นดวงอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เพราะว่าในพื้นดวงชะตาของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเท่าที่ดูคือเราก็คงต้อง พยายามปรับและเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วย เพื่อให้ความสัมพันธ์มันสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีขึ้น หรือเป็นอะไรที่อาจจะดูแบบมีพลังงานของความรู้สึกที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันก็จะฟื้นฟูได้ แล้วก็กลับมามีความรู้สึกดีๆ เพราะว่าความรักเนี่ยมันได้ถึงไพ่สิบถ้วยเลยนะ แล้วก็กงล้อแห่งโชคชะตา แปลว่าวิถีความสัมพันธ์มันจะกลับมามีโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ แล้วก็เป็นความสุข เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกับแรงพัฒนาแรงดึงดูดระหว่างกันและกันได้อย่างเต็มที่นะ ความรักมันมีโอกาสลงตัว ความรักมันมีโอกาสไปต่อ ความรักมันมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะครับ มันลงตัวได้อย่างที่คุณต้องการแบบนี้เนาะ สำหรับชาวราศีมังกรก็ฝากไว้ประมาณนี้ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงทุกคน อาจจะเป็นการไกด์ไลน์ให้กับตัวคุณ อาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ เป็นดวงของคุณ เป็นคำถามของคุณนะครับ แอดไลน์ได้ที่ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ